วริศราพาเที่ยวพากินจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ถ้ำปลา-น้ำตกผาเสื่อ แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ที่ตั้งอยู่ในบริเวณเชิงเขา ภายในมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ โดยแอ่งน้ำแห่งนี้มีน้ำไหลมาจากถ้ำใต้ภูเขาที่มีฝูงปลาอาศัยอยู่จำนวนนับไม่ถ้วน เช่น ปลาคัง ปลามุ้ง ที่อาศัยอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ โดยไม่มีใครกล้าจับไปทำเป็นอาหาร เพราะมีความเชื่อว่าปลาเหล่านี้เป็นปลาของเจ้าที่ที่สถิตอยู่บริเวณแห่งนี้ อุทยานแห่งชาติถ้ำปลา-น้ำตกผาเสื่อ ตั้งอยู่อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน หากท่านมีโอกาสแวะมาเที่ยวถ้ำปลา มาสัมผัสกับธรรมชาติที่โอบล้อมด้วยภูเขาสูง มาทำบุญให้อาหารปลา และมาชมความเป็นธรรมชาติของถ้ำปลาแห่งนี้กันนะคะ
ความมหัศจรรย์ค่ะ นี่เป็นถ้ำนะคะ ปลาอยู่เต็มเลยค่ะ น้ำใส นี่คือธรรมชาติล้วนๆนะคะ นี่คือถ้ำปลานะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ปลาเยอะแยะเลย โอ้โห ดูนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ